เอามาเอามาเดี๋ยวนี้เอามาเอามาเอามา <laughs> ขี้ขโมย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  เอาถุงคืนมาเอาถุงอาหารคืนมา เอาเร็ว เร็วเร็วเร็วขี้ เอาพี่พรไปเอามาไปเอาถุงด็อกเอ็นจอยมาไอ้จิ๋ว แม่เทถุงเทอาหารใส่กล่องอีจิ๋วเอาคืนมาเอาคืนมาเอาด็อกเอ็นจอยแม่คืนมา เร็วเร็ว เอาถุงอาหารแม่คืนมา เร็ว แม่ขอ จิ๋วแม่ขอ มาแม่ขอก่อนแม่ขอก่อน ปั๊บ เอาคืนมา เอาคืนมาเอาคืนมาเอาคืนมา อ่ะแย่งกันอร่อยมากไงอร่อยและดีแย่งกันมากมามา อ่ะอ่ะอ่ะพี่เพลิร์นเอาเลยเอาเลยพี่เพลิร์นสู้น้องไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไอพี่เพลิร์นได้แล้วพี่เพลิร์นเอาไปไหนมานี่พี่เพลิร์นมานี่มานี่ เอามาเอาเข้าครัวเหรอเอาเข้าครัวเหรอ โชว์เหรอมานี่เลยดิโอ้ยดูสิอะไร อะไรเอาแย่งเอาเสร็จเสร็จ
ไม่ให้ด้วย
เสร็จเสร็จเอาพี่เพลิร์นแล้วเร็วเร็วพี่เพลิร์นมาพี่เพลิร์นมาเอาเสร็จน้อง เฮ้ย ทางนี้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูมันนะ ยับหมดโอเคเอาไปคืนป้าเอาไปคืนป้าไปจบเอาไปคืนป้านะ ป้าขอเก็บไปทิ้งแล้วได้แล้วค่ะเพราะว่าแม่เอาเทใส่ กระป๋องแล้ว เทเอาอาหารออกมาเทใส่กระป๋องไงเพราะมันไม่มีซิปใช่ไหม อีจิ๋วเห็นถุงเท่านั้นแหละวิ่งเอามาเลย ของใครหนูกินทุกเช้าใช่ไหมทุกเช้าทุกเย็น เสร็จ บอกให้ป้าไปเก็บพอแล้วสงสารพระเพอมันแย่งน้องไม่ทัน
เปิดไม่แย่
เกเร เกเรเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยว เกเร อีเหี่ยวเกเรใช่ไหม อีเหี่ยวมันแกล้งหนูใช่ไหม หนูก็สู้หน่อยสิวะเฮ้ย นอนเป็นเป้านิ่งอยู่ได้ เข้ามากระดึบเข้ามาเข้ามาเข้ามา เนี่ย เนี่ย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 เสนอหน้าเข้ามา ทำหน้าทำหน้าแบบนี้ได้เป็นอีเหี่ยวทำหน้าสดใสหน่อยฮะ ฮะ ดูทีวีกันไปหน่อยหน่อย นะ นอนดูทีวีไป แล้วเดี๋ยวได้เวลาแล้วแม่ก็จะพาลงไปฉี่ เข้าใจไหมคะ อันนี้คือให้ขนมค่าใส่เสื้อไปแล้วนะ เนี่ยแผลบๆอยู่ที่ปากเนี่ย เตะเตะ <laughs> จ้องใหญ่เลย สนุกไหม สนุกเหรอจิ๋วชอบเหรอไหนแม่ถ่ายให้พี่ๆดูว่าเรื่องอะไร นี่ เรื่องอะไรก็ไม่รู้มองไม่เห็นเดอะอะไรนั่นน่ะ อ๋อ G.I. Joe นี่เห็นไหมจิ๋วชอบดูหนังเรียกวาไรตี้มาก หลายอย่างมาก ใช่ป่ะ <laughs> ไม่กลัวละ อ่ะนอนนอน สภาพ เดี๋ยวเตรียมไปฉี่นะลูก นะ เดี๋ยวลุกนะ แต่ว่าแม่คงไม่ถ่ายไปฉี่ข้างนอก เพราะไฟมันยังป้ายังไม่ใส่ไฟให้เลย นอนอาซ่าไม่รู้ไม่ชี้เลยไป พี่เพร์ลลุกอึ๊บไปฉี่เร็วคนเก่ง มาให้แม่ผูกก้นก่อนอาจิ๋วรอตรงนั้นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ลุกมาให้แม่ผูกก้น ไป ไป นี่ตุ๊กตาลูก นี่ตุ๊กตาสีแดง หยิบตรงนี้เก่งมาก จิ๋วถอยให้พี่เพลินออก จิ๋วลุกให้พี่เพลินออกก่อนเร็วลุกอึ๊บ โอเค อ่ะพี่เพลินไป จิ๋วรอ จิ๋วรอก่อน อ่ะจิ๋วออก จิ๋วรอ พี่เพลินมา ไปไม่ได้ จิ๋วรอตรงนั้นลูก อ้าว ไปเข้าบ้าน ไป เชิญ ไม่ต้องไปครัว ไม่มีใครอยู่ เชิญ ไปเลย อือฮะ เช็ดตัวก่อน เช็ดตุ๊ส อ่ะพี่เพลินไปนอนรอน้อง แม่ เอาน้องไปก่อน ไป จิ๋วหริว อ่ะ ไปลูก ไปเลย เอาไปเลย ไม่ได้นั่นน่ะ ไปหาใคร ไปหาใครเข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้าน ไม่เอา จิ๋ว จิ๋วเข้าบ้านป้าเลย ต้อนเลย ต้อนเข้าบ้าน น่ะ น่ะ ไปเข้าบ้าน เร็ว
ไปตายไม่ต้องไปเล่น
ไป
เดี๋ยวขึ้นไปเล่น
เดี๋ยวป้าขึ้นไปเล่นด้วยมา ไปเลย ตุ้มตา ตุ้มตุ้ย ไป ไม่ต้องดมอะไร ไม่มีอะไร มีแต่ขนเองอะนะ ไป เฮ้ย หอบไปเลยอย่าเพิ่งขึ้นโซฟานะเช็ดชิมิก่อน มา เช็ดชิมิเช็ดขาก่อน นอนรอป๊าก็ต่อไปก็ขั้นตอนแค่รอป๊า <laughs> ภารกิจคืนนี้ของแม่ เหลืออย่างเดียวคือให้ขนมลูกก่อนนอนค่ะ เพราะว่าภารกิจเช็ดก้นพาลูกไปฉี่ใส่ตาไปเป็นงั้น เรียบร้อยไปด้วยดีนะคะ อ่ะนอนนะคะ <laughs> ดูสายตา นอนนะคะ อะไรวะ
พี่เพลินหยุด หยุด หยุดอยากให้เล่นด้วยเหรอ
เออ มา อย่าเหยียบแม่นะ จิ๋วกลัว จิ๋วกลัวใจเต้นตุบๆเลย พี่พันช่วยน้องด้วยเร็ว พี่พันช่วยน้องก่อนเร็วช่วยน้องก่อนเร็ว เร็วน้องกลัว จิ๋วกลัว เสร็จแน่ โอ้ยกินเข้าไปแล้วกินเข้าไปแล้วจิ๋ว ทำไงอ่ะ พี่พันโดนกินแล้ว ไหนดูสิพี่เพลินหายไปแล้ว หายเข้าไปในพุงแล้วเอาแล้วจิ๋วมึงเสร็จ
อ้วกอ้วกอ้วก
<laughs>